หลายราย สามารถรักษามาตรฐานและคุณภาพของวัตถุดิบในต้นทุนที่สามารถแข่งขันได้ เรามีทีมผู้บริหารและกรรมการบริษัทที่มีวิสัยทัศน์ พร้อมทีมงานผู้เชี่ยวชาญในธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม กล้าคิด กล้าทำ พร้อมปรับภาพลักษณ์ใหม่ๆ ทั้งรูปแบบการบริโภค บรรจุภัณฑ์ และการสื่อสารที่ทันสมัย เข้าถึงได้ทุกเจเนอเรชัน เราให้ความสำคัญกับการวิจัยและพัฒนาสินค้า หานวัตกรรมความอร่อยใหม่ๆ พร้อมศึกษาความต้องการของผู้บริโภคผ่านฝ่ายการตลาดอย่างต่อเนื่อง เรามีช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าที่หลากหลาย ผ่านร้านสะดวกซื้อและซูเปอร์มาร์เก็ต รวมถึงไฮเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำมากกว่า 18,000 แห่งทั่วประเทศ ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้น แต่เรายังได้ส่งความอร่อยไปอีก 12 ประเทศทั่วโลก เช่น สหรัฐอเมริกา จีน ฮ่องกง และออสเตรเลีย เป็นต้น นอกจากนี้ กลุ่มบริษัทยังได้รับรางวัลการันตีคุณภาพมากมาย ทั้งในระดับอินเตอร์ ที่เราคว้ารางวัล Super Brands Thailand ได้ถึง 2 ปีซ้อน ครองใจคนไทยอย่างเด็ดขาด ด้วยการกวาดรางวัล 2023 and 2024 Thailand's Most Admired Brand อันดับหนึ่งของหมวดขนมขบเคี้ยวไทยที่น่าเชื่อถือที่สุด และยังได้รับเครื่องหมายยืนยันด้านคุณภาพ Thailand Trust Mark ซึ่งเป็นตราสัญลักษณ์รับรองคุณภาพมาตรฐานสากลสำหรับสินค้าและบริการของไทย สร้างความน่าเชื่อถือภายใต้แนวคิด Trusted Quality ให้ทั่วโลกไว้วางใจในสินค้าและบริการครอบคลุมทุกมิติ รวมถึงความใส่ใจในเรื่อง Sustainability เรายึดมั่นในการดำเนินงานภายใต้มาตรฐานอุตสาหกรรมสีเขียว ด้วยความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้ การก้าวมาเป็นผู้นำตลาดข้าวตังและขนมขบเคี้ยวที่ทำจากเนื้อหมู เพื่อเป็นทางเลือกของการรับประทานขนมขบเคี้ยวที่ดีกว่าสำหรับผู้บริโภค หรือ Better for You Snack เป็นเพียงก้าวแรกที่เราตั้งใจมอบให้ลูกค้า เรายังพร้อมนำสูตรลับความอร่อยตำรับเจ้าสัวสู่คุณ ด้วยการพัฒนานวัตกรรมสินค้าขนมขบเคี้ยวสัญชาติไทย เติมเต็มรสชาติสุดว้าว นำเสนอผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่ ยากที่ใครจะคาดเดา พร้อมการเติบโตทางธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนในเวลาเดียวกัน ปรากฏการณ์ก้าวต่อไปของเจ้าสัวจะสั่นสะเทือนวงการ สร้างเซอร์ไพรส์ได้แค่ไหน รอติดตามตอนต่อไปกันได้เลย บริษัท เจ้าสัวฟู้ดอินดัสทรี จำกัด มหาชน